สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยข้อมูลจากทางเดวิดลินกันนะครับ ล่าสุดเดวิดลินนะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความผ่าน This is Anfield เล่าเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเปสตันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง เรื่องแรกนะครับเปสตันผู้เปี่ยมไปด้วยน้ำใจนะครับ แม้เกมเมื่อคืนนะครับจะจัดขึ้นในช่วงเวลาที่โศกเศร้าหลังลิเวอร์พูลต้องเสียโชต้าไปแบบกระทันหันอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่สโมสรเปสตันก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าวด้วยความมีน้ำใจและสง่างามอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเพลง You Will Never Walk Alone ที่ถูกบรรเลงอย่างสุดซาบซึ้ง หรือการร่วมร้องเพลงเชียร์ของโชต้าในนาทีที่ ยี่สิบ ทั้งนักเตะเจ้าหน้าที่และแฟนบอลต่างร่วมแสดงความไว้อาลัยอย่างเต็มที่ นี่คือภาพน่าจดจำนะครับที่จะอยู่ในหัวใจของชาวหงส์แดงไปอีกนานแสนนานนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ลิโอ เอ็นกูโมฮา ดาวรุ่งที่น่าจับตามอง แม้จะอายุเพียง สิบหก ปี แต่ลิโอ เอ็นกูโมฮา ก็ได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์เกินวัยอีกครั้งในเกมเมื่อคืน ด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว และการมีส่วนร่วมอย่างชัดเจนกับเกมรุกของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกนะครับ โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำที่คอนเนอร์แบดลีย์ยิงเข้าไปในนาทีที่ สามสิบสาม แม้สโมสรลิเวอร์พูลจะพยายามปกป้องนักเตะดาวรุ่งจากความคาดหวังสูงเกินไป แต่มันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ในกรณีของเอ็นกูโมฮา เพราะเจ้าหนูรายนี้โดดเด่นเกินจะมองข้ามได้ และมีแนวโน้มจะได้รับโอกาสในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศในฤดูกาลใหม่นี้นะครับเรื่องต่อมานะครับ ฟูลแบ็กใหม่โชว์สปีดสุดจี๊ด สองผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งแบ็กอย่างมิลอสเคอร์เคสและเจอร์มี่ฟริมปงเริ่มแสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเราสามารถคาดหวังในตัวพวกเขาในส่วนไหนได้บ้างนะครับ และมีจุดเด่นอะไรที่พวกเราสามารถพึ่งพาได้ เคอร์เคสเติมเกมรุกทางฝั่งซ้ายได้อย่างดุดันนะครับ วิ่งเติมเกมรุกได้ดี และพร้อมกลับมาช่วยเกมรับได้อย่างรวดเร็ว ส่วนฟริมปงไม่เพียงแต่เติมเกมได้อย่างรวดเร็วเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในเรื่องของความแข็งแกร่งด้านเกมรับในการรับมือแนวรุกของเปสตันในเกมเมื่อคืนได้ดีอีกด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจในสายตาของแฟนบอลเลย ผลงานของเคอร์เคสและฟริมปงในเกมเมื่อคืนนะครับ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของพวกเขาทั้งสองคนในการเริ่มต้นใหม่ที่ลิเวอร์พูลเรื่องต่อมานะครับ เฟรดดี้ วูดแมน ผู้รักษาประตูสำรองที่ไว้ใจได้ แม้นะครับวูดแมนนะครับจะถูกเซ็นสัญญาเข้ามาในฐานะนายด่านมือสามของทีมนะครับ แต่วูดแมนวัย ยี่สิบแปด ปี ก็แสดงผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยในช่วงครึ่งหลังของเกมเมื่อคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซฟจังหวะสำคัญ และการเล่นบอลด้วยเท้าด้วยความมั่นใจ ซึ่งเรื่องนี้แฟนบอลเปสตันนะครับก็คงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะวูดแมนอยู่กับเปสตันมาในช่วง สามฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ แต่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ผลงานของวูดแมนในเกมเมื่อคืนเป็นสัญญาณที่ดีว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงซัมเมอร์นี้เกิดขึ้น แต่ความแข็งแกร่งของทีมในจุดนี้ก็ยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายทัวร์ปรีซีซั่นที่น่าจับตามองหลังจากแมตช์อุ่นเครื่องนัดแรกผ่านไปลิเวอร์พูลก็จะออกเดินทางไปยังเอเชียเพื่อร่วมทัวร์ปรีซีซั่นซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการทดสอบผู้เล่นใหม่และเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งโชว์ฝีเท้าแฟนบอลนะครับก็ต่างตั้งตารอชมการประเดิมสนามของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ดาวเตะทีมชาติเยอรมันนะครับรวมถึงการตัดสินใจของกุนซืออาร์เนอร์ชล็อตอยู่ว่าจะพานักเตะดาวรุ่งคนใดร่วมทัวร์ทวีปเอเชียบ้างนะครับแม้การจากไปของดิโอโก โชตาจะสร้างความเจ็บปวดใจตลอดฤดูร้อนนี้ แต่ลิเวอร์พูลนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นรออยู่อีกมากมายในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทความของเดวิดลินนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับผมค่อนข้างพอใจกับผลงานและผลการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนเลยนะครับมีนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเลยนะครับที่เล่นได้ดีในเกมเมื่อคืนในมุมมองของผมนะครับได้แก่นูนเยส เบนโดก กักโป ฟริมปง เคอร์เคส วูดแมน และเอ็นกูโมฮานะครับนักเตะเหล่านี้นะครับผมมองว่าเล่นได้ดีใช้ได้เลยในเกมเมื่อคืนที่ลิเวอร์พูลชนะเปสตันนะครับผมแล้วเพื่อนๆทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับเกมเมื่อคืนกันครับประเด็นต่อมามาฟังเหตุผลที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์และนักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่อีกเก้าคนไม่ได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเปสตันช่วงเมื่อคืนกันนะครับล่าสุดดิสแอนฟิลด์ก็ได้ออกมาสรุปเหตุผลประเด็นนี้ไว้ว่าลิเวอร์พูลลงสนามนัดแรกของปรีซีซั่นด้วยชัยชนะเหนือเปสตันนอร์ทเอนด์สามประตูต่อหนึ่งท่ามกลางการไว้อาลัยต่อการจากไปของดิโอโกโชตาอย่างไรก็ตามแฟนบอลจำนวนไม่น้อยต่างรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เห็นชื่อของฟลอเรียน เวียร์ตซ์แข้งใหม่ค่าตัวสถิติของสโมสรในเกมนี้แม้หลายฝ่ายคาดว่าเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเยอรมันรายนี้จะได้ประเดิมสนามแบบไม่เป็นทางการในแมตช์เมื่อคืนนะครับแต่เมื่อประกาศรายชื่อทีมก่อนเกมเริ่มหนึ่งชั่วโมงเวียร์ตซ์กลับไม่มีชื่ออยู่ในทีมจริงๆแล้วเวียร์ตซ์ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่เขาคือหนึ่งในนักเตะชุดใหญ่จำนวนสิบคนที่ถูกวางแผนให้พักจากการแข่งขันและเน้นการฝึกซ้อมด้านฟิตเนสเพิ่มเติมที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่า Training Center นะครับซึ่งนักเตะกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยฟลอเรียน เวียร์ตซ์ อลิสซง ฟานไดค์ โกนาเต้ อเล็กซิส แมคลิสเตอร์ หลุยส์ ดิอาร์ต เจมส์ แมคคอนเนล และเจเดนแดนนะครับขณะเดียวกันฮาวิเอเลียสและไทเลอร์มอร์ตันก็ได้รับอนุญาตให้พักเพิ่มเติมหลังเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งอังกฤษคว้าแชมป์มาครองได้นะครับแม้จะไม่มีส่วนร่วมในสนามนะครับแต่ผู้เล่นบางส่วนอย่างฟานไดนะครับก็ได้เดินทางไปที่สนามดิฟเดลเพื่อให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมซึ่งหลังจบเกมนักเตะลิเวอร์พูลและทีมสตาฟโค้ชทั้งหมดก็ได้รวมตัวกันหน้าฝั่งอัฒจันทร์ทีมเยือนเพื่อขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เดินทางมาเชียร์นะครับท่ามกลางเสียงเพลงของดิโอโกชอตาที่ดังไปทั่วสนามทั้งนี้นะครับคาดการณ์กันว่าเวียตจะลงเล่นนัดแรกให้กับลิเวอร์พูลในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียนะครับซึ่งเกมที่มีแนวโน้มมากที่สุดก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับ เอ ซี มิลานที่ฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลมีกำหนดออกเดินทางในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมหลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพิ่มเติมอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทาง This is Anfield ที่ออกมาอธิบายสาเหตุที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมเมื่อคืนนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของสามนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลหลังลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในเกมเมื่อคืนกันนะครับเริ่มกันที่ฟริมปงหลังจบเกมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวไว้ว่าอยู่เคียงข้างไปด้วยกันขอบคุณแฟนบอลทุกคนพร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจและแฮชแท็กหมายเลขยี่สิบของโชต้านะครับส่วนเคอร์เคสนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวไว้ว่าพวกเราคือลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอพร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจ แฮชแท็ก you will never walk alone และ แฮชแท็ก หมายเลขยี่สิบของโชต้านะครับและทางด้านมามาร์ดาชวิลี่นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวไว้ว่าสวัสดีชาวเดอะค็อปการได้ประเดิมสนามให้กับสโมสรลิเวอร์พูลถือเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษในชีวิตของผมผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักเตะชาวจอร์เจียคนแรกที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรในตำนานแห่งนี้ผมรู้ดีว่ามันมีความหมายมากแค่ไหนสำหรับครอบครัวของผมและสำหรับชาวจอร์เจียทุกคนขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นความคิดและความรู้สึกของสามนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลที่ได้ลงเล่นเกมเมื่อคืนนะครับก็ติดตามและให้กำลังใจนักเตะทั้งสามคนกันต่อไปด้วยนะครับประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับเรื่องแรกมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเอเรียสล่าสุดเจคอบสไตเบิร์กนักข่าวจากเดอะการ์เดียนที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนก็ได้ออกมารายงานว่าทีมเวสต์แฮมกำลังวางแผนคว้าตัวฮาวิเอเรียสกองกลางตัวรุกจากลิเวอร์พูลมาร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อยู่นะครับโดยเอเลียสนะครับถูกวางไว้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆที่เวสต์แฮมต้องการตัวมากที่สุดไปแล้วหลังจากเพิ่งปล่อยโมฮัมเหม็ดคูดุสให้กับสเปอร์ด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับ จึงทำให้เวสต์แฮมมีเงินทุนมากพอในการซื้อนักเตะเกมรุกคนใหม่ได้ เมื่อเดือนที่ผ่านมาเอเลียสในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยการยิงประตูไปถึง ห้า ประตูจาก หก เกมที่ลงเล่น และมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ยุโรปรุ่นเล็กได้สำเร็จนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อนาคตของเอเลียสในถิ่นแอนฟิลด์ก็ยังคงไม่แน่นอนนะครับ เนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง สอง นัดเท่านั้น ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อต นอกจากนั้นแล้วนะครับ เดอะการ์เดียนยังระบุเพิ่มเติมไว้อีกว่าทีม แอร์เบไลซิก นะครับ สโมสรดังจากเยอรมันก็ให้ความสนใจในตัวของเอเลียสด้วยเช่นกันในเวลานี้ โดยมีการนะครับประเมินค่าตัวของเอเลียสไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของเอเลียสประจำวันนี้นะครับ ก็รอดูไปด้วยกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกับเอเลียสกันแน่นะครับ อนาคตของเอเลียสในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ยังคงไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ เรื่องต่อมานะครับ มาต่อกันที่เรื่องของอลิสัน เอ็ดเวิร์ด กองหน้าของทีมเกมิโอกันนะครับ ล่าสุดบรูโน่ โซอาเรส นักข่าวสายบอลบราซิลได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังต่ออลิสัน เอ็ดเวิร์ด กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมเกมิโอในเวลานี้นะครับ โดยอาจมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แมวมองของลิเวอร์พูลได้ติดตามฟอร์มของนักเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด และมองว่ามีศักยภาพสูงสำหรับการพัฒนาในอนาคต นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าการโน้มน้าวให้นักเตะย้ายมาร่วมทีมไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูล เนื่องจากตัวนักเตะเองก็มีความปรารถนาที่จะย้ายมาเล่นในยุโรปและเปิดเผยนะครับผ่านสื่อไปก่อนหน้านี้ว่าเขาฝันมาตั้งแต่เด็กที่จะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามนะครับ อุปสรรคสำคัญของดีลนี้อยู่ที่ค่าฉีกสัญญามูลค่า หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งอาจกลายเป็นเงื่อนไขที่ยากต่อการบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ แม้เกมิโอนะครับยังมีแผนที่จะเก็บเอ็ดเวิร์ดไว้จนจบฤดูกาลเพื่อรักษาความแข็งแกร่งของทีม และไม่ต้องการสูญเสียผู้เล่นตัวหลักกลางคันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรบราซิลแห่งนี้ก็รับรู้นะครับถึงความจำเป็นในการสร้างรายได้จากการขายนักเตะเพื่อนำเงินไปบรรลุเป้าหมายทางการเงินของสโมสรในระยะยาวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของอลิสัน เอ็ดเวิร์ดกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ เบื้องต้นณตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่เหล่านักข่าวสายหงส์รวมถึงโรมาโน่และเดวิดออนสตีนก็ไม่ได้ออกมารายงานข่าวนี้หรือออกมาปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับผมและเรื่องสุดท้ายนะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของเบนจามินเชสโก้กันนะครับ ล่าสุดแกมไบลี่นักข่าวตลาดนักเตะชื่อดังอีกหนึ่งคน และเป็นหัวหน้าทีมข่าว ที บี อาร์ ฟุตบอล ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนก็ได้ออกมารายงานว่าเบนจามิน เชสโก้กองหน้าดาวรุ่งของ อาร์ บี ไลป์ซิกกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากที่อาร์เซนอลตัดสินใจถอนตัวจากการล่าตัวนักเตะรายนี้ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลถือเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเชสโก้ไปร่วมทีม แต่การเจรจาต้องชะงักลงเมื่อไลป์ซิกยืนยันค่าตัวของหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีไว้ที่ เก้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่อาร์เซนอลไม่พร้อมจ่ายนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับตัวแทนของเชสโก้จึงเริ่มติดต่อกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลแล้วนะครับ เพื่อแจ้งถึงความพร้อมในการย้ายทีมของเชสโก้ว่าพร้อมเปิดรับข้อเสนอจากสโมสรที่สนใจ แม้เชสโก้นะครับจะรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลตามที่ได้คาดหวังไว้ แต่เจ้าตัวก็ยังคงเปิดโอกาสให้กับทางเลือกอื่นๆ และยังไม่ปิดโอกาสในการอยู่กับไลป์ซิกต่อไป หากไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ทั้งนี้นะครับฤดูกาลที่แล้วเชสโก้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยด้วยการยิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูและทำอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเชสโก้กับลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกับเชสโก้และกับผู้เล่นในตำแหน่งแผนกกองหน้านะครับ เพราะดูเหมือนว่าเมื่อคืนนูเยสก็เล่นได้ดีเช่นกันนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ